วันนี้เรามาเที่ยวที่เมืองปากน้ำโพนะคะ พาสาวๆ มาที่จุดเช็คอินของจังหวัดนครสวรรค์ ที่นี่คือพาสานนะคะ เขาไปโน่นกันละ โอ้ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ แต่เราไม่ถ่ายเพราะเรายังไม่สวย เราก็เลยจะเดินไปเรื่อยๆ ก่อน นี่คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าพาสานนะคะ เป็นจุดบรรจบของปิงวังยมน่าน ใช่ไหม ใช่ มีคนบอกว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าข้างในมีอะไรนะคะ ได้ยินเสียงเจื้อยแจ้วมา โอ้ ทุกคน ดูตื่นเต้นอลังการ ข้างในนี้มันเป็นแบบพื้นไม้แบบมันๆ น่ะ ต้องค่อยๆ เดิน เดี๋ยวลื่น ตำแหน่งนั้นสินะที่เป็นจุดบรรจบของแม่น้ำปิงวังยมน่าน ต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา เดินลงตรงนี้ไม่ได้นะคะ
ก็มันมอง พอมองรูปนี้มันเหมือนมังกร ก็เหมือนเรือ ก็โค้งไปโค้งมา
ทุกคนเห็นตำแหน่งตรงที่เป็นแม่น้ำสองสีนี้ไหมคะ นี่เป็นตำแหน่งที่แม่น้ำสองสายแบบบรรจบกันนะ เจอเจ้าถิ่น หอบแฮกเลย ไอ้หนู ทำไมหอบขนาดนั้น
เออ เพิ่นเมื่อย เพิ่นแล่นหลาย
ตูบสบายดีไหม ดูแลตัวเองนะตูบ